สวัสดีครับ วันนี้พบกับ OHHO TOYs อีกแล้วนะครับผมจะมารีวิวตัวนี้กันครับ เป็นงาน ICHIBANSHO Figure นั่นเองหรือว่างานจับสลากนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Lot Overseas ซึ่งตัวนี้ก็คือ Goku Ultra Instinct นั่นเองนะฮะ กับร่างหัวขาวของเรานั่นเอง อันนี้จะเป็นหน้ากล่อง ด้านข้าง อีกด้านหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง ครับข้างบน แล้วก็ข้างล่าง โอเค เราจะมาแกะรีวิวข้างในกันดูเลย ซึ่งในกล่องตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ มันยังติดอยู่อีก ล็อตหนึ่ง เซตนี้ค่อนข้างที่ติดก๊อตเทปแน่นหนามากเลยนะ นี่ อันนี้ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ เราจะ แกะทุกส่วนออกมาดูเลย นี่ นี่นะครับ อ่ะ อันนี้นะครับ มันจะมาเป็นลักษณะของถุงถุงเดียว อ่ะ มันก็จะคล้ายๆตัวอื่นก็คือมีเป็นครึ่งล่าง มีก้อนค้ำ แล้วก็มีครึ่งบน นี่ลักษณะแบบนี้ อ่า เราจะมาแกะรีวิวดูข้างในกันเลย ซึ่งตัวนี้นะครับ อ่ะ ครึ่งล่าง ตัวกางเกงเนี่ยจะเล่นสีไฮไลท์ เกือบทั้งกางเกงเลย คือมี เล่นเงาตามร่องตามอะไรแบบนี้นะฮะ ทุกส่วนเลย นี่ตัวรองเท้า นี่ก็จะมีเล่น ตัวไฮไลท์ส่วนต่างๆของรองเท้าด้วย อันนี้เล่นสีทั้งหน้าและหลังเลยนะ นี่ อย่างตัวผ้าที่ขาดอยู่ตรงนี้ก็มีเหมือนกัน นี่รายละเอียดถือว่าโอเคเลย อันนี้เป็นก้อนค้ำปกติ ส่วนครึ่งบนนะฮะ จะมีบับเบิ้ลห่ออยู่ที่หัวแบบนี้ นี่ อ่า ตัวนี้ก็คือจะมาเป็นลักษณะของผมสีขาวนะฮะ ตัวสีขาวเนี่ย มันออกแบบเป็นเทาสว่าง สีมันค่อนข้างที่จะแบบเหลือบๆ metallic metallic นิดๆนะฮะ นี่ สีผมสวยตัวนี้มันจะเป็นเงาเงา สะท้อนออกมาเลย นี่ตัวหน้าฮะก็จะเป็นนี่หน้าเทา อ่าคิ้วตาอ่าจะเป็นคนละสี ส่วนช่วงตัวนะฮะก็จะมีเป็นแบบไฮไลท์ตามร่องเนื้อเหมือนกัน นะฮะจะลงไฮไลท์อยู่ นี่ข้างหน้าและหลัง อ่าวันนี้เราลองประกอบดูกันชุบ ก็จะเป็นลักษณะของท่า แบบนี้นะฮะจะเป็นท่าย่ออีกแบบหนึ่ง นี่ นี่ถ้าใครชอบนะฮะเป็น Ultra Instinct แบบนี้ก็ผมถือว่าโอเคเลยตัวนี้สวย นี่ เราใส่ก้อนค้ำกันดู อันนี้ใส่ อ่ะแบบนี้นี่ปกติ อ่าเดี๋ยวลองหมุนให้ดู นี่ อ่าตัวนี้ก็จะยืนประมาณแบบนี้นะฮะนี่ ชื่อ อ่า ก็ถือว่าโอเคเลยนะตัวนี้นี่ ทีนี้ความสูงนะฮะมันจะอยู่ที่ ถึงปลายผมนี่นะอยู่ยี่สิบสอง นะฮะตรงนี้ถึงตรงนี้อยู่ยี่สิบสองเซน ก็ถือว่าไซส์ก็ไม่ได้เล็กหรือว่าใหญ่เกินไปนะครับเพราะว่ามันจะอยู่ในกึ่งย่อเหมือนกันตัวนี้ อ่าจะเป็นท่าย่อๆอยู่แต่ตัวนี้อยู่ยี่สิบสองเซนนะฮะความสูง ก็ไม่ได้เล็กแล้วก็ไม่ได้ใหญ่นะฮะแต่ว่ารายละเอียดถือว่าโอเคเลยตัวนี้ อ่าถ้าใครชอบนะฮะก็ลองไปเล่นงานจับฉลากกันดูได้นะฮะส่วนวันนี้เราก็เอามารีวิวให้ดูกันแล้วนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ OHHO TOYs ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ